You're welcome to 3D Dish. Today we are making
Oh, Dylan. Welcome!
You're welcome to 3D Dish. Today we are making
ไข่
We have a cake. We also have something that we do not know the name.
Dashi.
And its name is Dashi.
And we have water.
And we also have
ผักค่ะ
We are putting water in the pot.
เอาไปต้มค่ะ
And crack some eggs.
Crack the egg! Dylan, can you help me?
Okay, first let me crack mine.
Oh, Dylan, good job. Oh, Dylan. Oh, Dylan.
Done.
Egg is cracked.
Whisk the egg.
คุณค่ะ คนเบาๆ เดี๋ยวเป็นฟอง เดี๋ยวมีคนอยู่ เดี๋ยวมีคนอยู่ เดี๋ยวมีคนอยู่
เอาละค่ะ น้ำซุปดาชิเย็นแล้ว เทใส่เลย
คนค่ะ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
ตอนไม่ดูนะไม่เอาแบบนี้เลย
โอ้โหแบบนี้เลยเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะกรองมันใส่ในนี้นะคะ
Pour it in.
เฮ้ ทีละคนได้ไหมทีละคน เดี๋ยวทีละคน เดี๋ยวดิแลน มิจะแบ่งให้เป็น2อันแล้วเดี๋ยวเราจะเทใส่ถ้วยไข่ตุ๋น
Mommy กด subscribe ด้วยค่ะ
โอเค
เดี๋ยว ไม่งงเงค่ะ
No, Danny.
เอาไปนึ่งค่ะ
เอาไปนึ่งแล้วนะคะ เอาละค่ะ เราจะต้องเอาไข่งอแงของพวกเรา มาตุ๋น นี่ไข่ตุ๋นของเรา อีกสักแป๊บหนึ่งเราจะได้ทานกันแล้ว ในครัวเราก็จะเจอความร้อนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดียมีตัวช่วยที่ดีมากเลยค่ะ นี่เลย DermatixUltraKids เจลลดรอยแผลเป็นของเด็กค่ะ ตัวนี้นะคะเอาอยู่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นรอยแดงจากการโดนความร้อน หรือว่าโดนน้ำมันกระเด็นนะคะ หรือว่าจะเป็นรอยความซุกซนที่หกล้มถลอกปอกเปิกนะคะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็รวมถึงรอยที่โดนแมลงหรือว่ายุงกัดด้วยนะคะไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ควรจะต้องใช้เจลลดรอยแผลเป็น
มันแผลไม่ใหญ่
แผลได้ไม่ใหญ่เลยเหรอลูก หนูก็ต้องใช้ไหมนะคะ คุณแม่ทั้งหลายเชื่อเดียนะคะ อย่าคิดว่ารอยแผลเป็นมันหายเองได้เพราะว่าผิวเด็กๆเนี่ยฟื้นฟูง่าย จริง ๆ แล้วเนี่ยอย่างเช่นรอยยุงกัดเดียเคยลองให้ลูกเนี่ยไม่ต้องทาอะไรเลย แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขายิ่งเกาแผลมันก็เลยยิ่งดำนะคะ เจลลดรอยแผลเป็นจึงสำคัญมากนะคะ เพราะว่าช่วยลดแผลเป็นแล้วก็ช่วยลดโอกาสที่แผลจะนูนนะคะ นอกจากนี้เวลาทาเนี่ยจะช่วยเพิ่มเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ จะได้ลดอาการคัน แล้วก็ลดอาการเจ็บที่แผลได้ด้วยค่ะ วิธีใช้ง่ายมากๆ บีบแค่1เมล็ดถั่วเขียว แล้วก็ทาไปตามรอยแผล แค่1ปาดไม่ต้องนวดถูไปมา เนื้อเจลไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แห้งไว ซึมไว กันน้ำได้ด้วย หลังทาเสร็จก็ทาครีมกันแดดทับได้ ใส่เสื้อผ้าทับได้ ไม่เหนอะหนะตัวแน่นอน ไอเทมนี้มีติดบ้านไว้ได้ใช้แน่นอนค่ะ เสร็จแล้ว You gotta look at that.
What are you gonna do?
How are you gonna decorate it? Look at that one.
Okay.
Yes.
Dion, Dion, look, Dion, look, Dion, do, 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 do.
ไม่ต้องงอแงนะคะ เดี๋ยวได้กินแล้วนะครับ
ไข่ป่น
Thank you. ไข่ตุ้นนะลูก
With ตุน
ไข่ตุ๋นไม่ใช่ไข่ตุ้นนะครับ
ตุน
ไหนแต่เดมี่ให้ daddy ชิมด้วยหรือเปล่า
Tastes good.
Tastes good? You can eat it for dinner today. I think Dion wants some too. เห็นไหม Dion อยากกินแล้ว ดิออน ดิออนครับ
Hello,
There you go. Perfect.
here, I'm here.
นี่ไง เดี๋ยวได้นี่ไง
อันนั้นของเดมี่ใหญ่ไป
That's my small bite.
ป้อนน้องหน่อย เดี๋ยวให้โดนไข่แซลมอนนะ
Good. Good.
Oh,
Yummy.
Can you eat with me?
ดูดิ ดูสิ ดูสิ Daddy ลูกจะกิน
Yum, yum.
อร่อยไหม ฮะ เกิดอะไรขึ้น อยู่บนหัวแน่ๆเลยใช่ไหมอ่ะ
Yum.
เห็นไหมดิออนได้กินไข่ปุ๊บหายงอแงเลย หลังจากนี้คงนอนยาวครับ งอแงแน่ครับ งอแงก่อน พอกินเสร็จปุ๊บก็งอแง
Dion looks happy.
ดิออน likes the egg.
Dylan looks happy. Demi is happy.
Thank you for watching 3D Dish. And don't forget to like and subscribe.
Bye.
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 Look at the candy.